โอ้โห สิบหก เรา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 ไม่เราอยู่ไม่ได้แล้วชั่วโมงนี้ สิบหกเราอยู่ไม่ได้แล้วเกิดวันไหนนะลูกเราอยู่ไม่ได้แล้วอ่ะ
อุ้ย
มีแต่คนชื่อโอ๊ตทั้งนั้นเลย ปุ๊บ ขอกำลังใจหน่อยได้ไหมน้องข้าวโอ๊ต จะไปสอบพี่จะไปสอบ สอบไงในนี้จะมีบันทึกเสียงไว้ด้วย จะได้หลอนทั้งคืน
สู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ครับ
พูดหวานวันนี้เอาหวานวันนี้อีก
ขอขอให้สอบได้นะครับ
ไอ้ก้อยถอยไปเลยอ่ะถอยไปไกลๆเธอเลยอ่ะ ลองพูดสิทีสิ พูดอะไรก็ได้พูดแบบหวานหวานว่าเสียงคือหวานมากหวานแบบเบาหวานมดขึ้นน่ะ พูดอะไรก็ได้ พูดสิ
อ๋อ
ลองพูดสิครับ
ครับ
ได้ไหมน้องนายชื่อจำได้
ไหนไหนน้องไหน
นาย ก็พี่พูดนายผิดตรงไหนอ่ะมันก็เหมือนกันแหละออกเสียง
เออคล้ายๆกันนะคล้ายกันก็ สู้ๆนะครับ ตั้งใจทำงานแล้วก็
จ้างจะเอาเงินมาเลี้ยงผมใช่ไหม
ใช่อะ
อ่าน
บ๊ายบายครับ
พันพันราตรี ขอกำลังใจหน่อยได้ไหมพันพันราตรีฉันต้องเรียกว่าพันพันราตรีเพราะว่าเกิดเปิดปีนี่ไงจินนี่จ๋าไง
อ๋อ อ๋อ <laughs>
นี่ก็เกิดปีจินนี่จ๋าเหมือนกันไง
ก็ช่วงนี้ขอให้สู้ๆนะครับอาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่ามีหลายอย่างที่มันเป็นเหตุการณ์แบบอ่าอุบัติเหตุต้องเลื่อนมาใช่ครับก็ขอให้ทุกคนสู้ๆเป็นกำลังใจให้ครับ
อีเลอเธอท่า มัวแต่เล่นหนังอ่ะไม่เคยสนใจอ่ะ มัวแต่เล่นหนังติดหลังใช่ไหม
ฮะ
พูดพูดเป็นกำลังใจหน่อยได้ไหมหรือพูดปลุกก็ได้ก็ได้
ขอให้มีความสุขมากๆนะครับช่วงนี้ก็ถ้าเจอปัญหาอะไรก็ขอให้ผ่านไปได้ทุกเรื่องครับพยายามหาเพลงฟังหาหนังดูขอให้ enjoy กับทุกอย่างที่ทำนะครับกิจกรรมทุกอย่างทั้งวันเลยขอให้มีความสุขให้ได้มากเยอะๆยิ้มให้ได้มากเยอะๆทุกคนนะครับครับ
ฉันไม่คิดว่าฉันจะได้เจอเธออีกครั้งพร้อมกับเม่นด้วยสองคนนี้เจอกันยากมาก
ปกติ ปกติจะเห็นเม่นเมื่อก่อนครั้งก่อนจะเห็นที่ชุดทหาร
ขอกำลังใจหน่อยได้ไหม
สู้ๆครับกำลังใจอะไร
บอยสเกลอันนี้เป็น
จะไปสอบท้องถิ่นค่ะ
วันนี้จะไปสอบเหรอ ขอให้สอบผ่านนะครับ
ใช่
ขอแบบไม่ผิดสักข้อเลยได้ไหม ขอแบบคะแนนเต็มอ่ะ
ออกงานบ่อยๆก็ได้ได้ไปแล้ว
อันนี้ต้องบอกพี่ลิงนะ
ขอกำลังใจหน่อยได้ไหมน้องเม่น ได้เรียนหรือยังตอนนี้ได้เรียนที่ได้ธุรกิจบัณฑิตยัง
อ๋อได้แล้วครับผม ได้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียนแล้วแล้วใช่ไหม
เหลือไปยืนยันตัวครับ
อ๋อเดี๋ยวเราเข้าเรียนประมาณเดือนไหนดูดิ
ได้เรียนแล้วคุณคุณคุณเม่น กลับจากหนองคายมาเรียนมาเรียนนนทบุรีค่ะ
เม่น
ทำไมน้องเม่นนั้น
จะสอบ
จะไปสอบใช่ที่จะไป
ยังไงก็สู้ๆนะครับผมอ่านหนังสือแบบเต็มที่เลยครับผมแล้วก็ขอให้ทำข้อสอบไม่พลาดเลยครับผมขอให้แบบได้คะแนนเต็มร้อยเลยครับผม
จ้า
เกิลครับ
เพื่อน ขอไอจีหน่อยได้ไหมน้อง
อะไรนะ
เพื่อนเขาชื่อเพื่อนไม่ได้
อ๋อน้องเพื่อน
ไม่ได้กวน Google อ๋อที่เคยเล่นไวเป้งใช่ไหม
Google Google
อ๋อ Google ที่แคร์ว่าสาระความรู้ไงอ้าวหายแล้ว
นะครับ
อยู่นี่อยู่นี่ Google เลยว่าฮะ อ๋อชื่อนี่ Google
ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่คือ character พี่อ่ะมันชัดเจนอยู่แล้วเพราะว่าผมเห็นพี่หลายครั้งมาคือทหารมากก็เลย
แค่แล้วคือมันชัด
ปกติจะเห็นใส่ทหารใช่ป่ะ
จำได้ ใช่
วันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนธีมเปลี่ยนธีมต้ากลับมาก็หลอกไม่ได้เลยวันเนี้ย
อืม โอ้ยไปหลอกคนไปหลอกคนอื่นขอขอกำลังใจกับปุกหน่อยได้ไหม พูดเลยก็ได้
ขอ ขอกำลังใจไงครับ
จะไปสอบท้องถิ่นค่ะ
ก็ ขอให้สอบผ่านนะครับแล้วก็มีความสุขเยอะๆครับ
อ๋ออ่ะไปนอนไป
อ่ะขอขอ take สอง take สอง take สอง
ได้ได้เดี๋ยวฉันบันทึกต่อไปดู
แก ไม่ไหว ครับ ก็ขอให้มีความสุขนะครับแล้วก็สอบผ่านแล้วก็ให้ได้สิ่งที่สมหวังหรือแบบบรรลุตามเป้าหมายที่ตัวเองคาดไว้ได้
อืม
ใช่แล้วก็ อ่าไม่มีความทุกข์มีความสุขครับ enjoy ชีวิตครับ สุดยอด
เหมือนอย่างเว้นเว้นเว้น
อ่านะ เว้นเว้นไว้สักคนเถอะ
เว้นเธอไว้คนนึงเถอะกูไหว้ล่ะ
ไหวละไม่ไหวแล้ว
เอาปลุกหน่อยดิก็ไม่ค่อยเคยเสียงเฮียออมเลยแต่อีคิวก็คือหลอนมากเลย
แฮะ ปลุกเหรอเสียงปลุกเหรอ
Yeah
เออ
เอาใหม่ละกัน
อืม
เลย
น้องออมสินเรียนจะจบยังเนี่ย
ยังเลย
อีกอีกอีกกี่ปี
อีกสองปีครับ
ออมสินอันนี้ธกส
เลยอะรวยรวย
ธนาคาร ธนาคารรวยๆทั้งนั้น
มีปัญหาอะไรไหมหืม
นี่เป็นธนาคารแบบเด็กๆเลย
เด็กอนุบาล
ฮะธนาคารใช่ธนาคารเหมือนก็เหมือนกับ
เอ้ย
ขอแรงใจหน่อยได้ไหมเฮ้ย
แรงมาก
ก็เหมือนกับก็เหมือนกับตัวตัวเธอไงออมสินแรกแรกๆอ่ะ
นิ่งๆหน่อยดิ แรงใจหน่อยได้ไหมลุงออมลุงออมเอาดีๆได้แล้วเล่นหลายรอบแล้วไม่งั้นจะจะฉีกเสื้อไม่เธอโป๊ะ
ไม่นะมันโป๊อยู่
โป๊ะ รู้แล้วเธอโป๊อยู่เอาแล้ว
<laughs> เอาอะไรอยากทำอะไรครับ
พูดมา
พูดว่าอะไร
พูดว่าอะไรก็ได้พูดเป็นไก่กับบวกไข่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ yeah yeah yeah
ฉันงงเลยเนี่ย
thank you.
อีก
สิบแปด
สิบแปดหรือยี่สิบแปด
สิบแปดครับ
โอ้ยตาย
อ่าก็ ช่วงนี้ทำอะไรอยู่ครับ
จะไปสอบท้องถิ่นอุ้ยเธอไม่ต้องใกล้ฉัน
อะไรนะครับ
จะไปสอบท้องถิ่นกับสอบกรุงเทพค่ะ
อ่าขอให้พี่ สอบได้นะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าถ้าทุกคนมีความตั้งใจ ทุกคนจะสมหวังความตั้งใจของตัวเองครับ แล้วก็มีเหนื่อยมีท้อบ้างแต่ว่าเราจะผ่านไปได้ครับ แล้วก็เราจะสมหวังและมีความสุขขึ้นครับ
โอ
จะก้รามค้างเลยอ่ะตอนนี้
ใช่ผมผมเหมือนกันผมขำป้ารัตนามาก
ไม่คือตอนโอ้ยไม่มีป้ารัตนาไม่ได้นะ
ใช่ใช่แบบว่า
ไม่
ป้าออกมาทีไรคือแบบขำกากอะครับ
ไม่ไม่อยู่กับแฟนเหรอไม่อยู่กับแฟนจนจบเหรอ
แบบชอบมากคือผมอะชอบดูคลิปป้าพี่พี่ชอบดูคลิปป้านี่พูด
ฮะ ใช่ป่ะ
ไม่แล้วยายสมรักก็คือไปกวนตีนเขาด้วย
เออใช่ผมเห็นเบื้องหลังอยู่แต่ว่าก็
ปกติไม่เคยเป็นอาการอะไรแบบนี้มาก่อน
ป้าน่ารักเอ้ยตอนตอนเดินเข้าโรงอะครับผมเจอป้าด้วยแล้วก็เดินแบบว่า เดินหลังแล้วก็เดินเข้าไป แต่กลัวคือจะไปขอป้าถ่ายรูปแต่กลัวป้าด่าผมก็เลยแบบว่า
<laughs> ป้า
ก็เลย
<laughs> เป็นคนที่เขินอะไรตลอดเลยนะตั้งแต่ตอนตอนเรื่องนี้แล้วแหละ
ใช่เขิน
กำลังใจหน่อยได้ไหมน้องมาร์คนี่จะไป
ก็สู้ๆนะครับพี่
อุตส่าห์มาดูนะเนี่ย
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก
ใช่รับรักหนุ่มคนนี้ด้วยนะครับเปย์อย่างน้อยกี่หมื่นกี่เดือน
แล้วแต่คนให้
ยังชัด
ใจหน่อยได้ไหมพี่แซนต้าใครนะจะไปสอบท้องถิ่นจะไปสอบ
อ๋อ ตั้งใจสอบครับสู้ๆขอให้สอบผ่านนะครับ ทำอะไร
จ้าบ๊ายบายเจอ
วิชาให้พี่เม่นนะบวนะเออ
เดี๋ยวสังคมจะหล่อหลอมครับรอดูครับ
ไม่
ยา
โอเคครับ
ตามพี่เอิร์ธตามพี่เอิร์ธไปฝากเอากลับมาด้วยพี่เอิร์ธ
กำลังใจหน่อยได้ไหมลุงสมรัก
ขอให้พี่สู้ๆนะครับ วันไหนที่พี่ท้อนะพี่ก็กลับลงทะเลนะครับ
แม่นเตะปากได้ไหมน้องดีมไอ้ฟิล์มขอกำลังใจหน่อยได้ไหม
เฮ้ยฟิล์มครับ สู้ๆครับ ไม่ว่าจะเจออะไรก็ตามก็สู้ๆนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้
โอเค ขอกำลังใจหน่อยได้ไหมพี่โอ๊ตเคยเจอกันน่ะปีที่แล้วจำได้
ครับ เจอที่ไหนครับ
เจอ
ในเนี้ยแหละ
ที่นี่แหละที่นี่แหละเราเคยเจอกันที่นี่
จำได้คุณคุ้นหน้าอยู่เคยเจอมากับพี่อะไรไม่รู้จำไม่ได้เลยคนนึงอ่ะแต่เคยเจอพี่ที่นี่
กำลังใจอะไรครับ
จะไปสอบท้องถิ่นอุตส่าห์ยอมมาดูหนังเคยนะมาดู
อ๋อ
ดูคากามค้างเลยนะจะตบฉันไหมเนี่ยถ้าเกิดฉันไม่มีตังค์สามแสนนะ <laughs> พี่จะตบหนูไหม <laughs> บอกฉันก่อนจะตบหนูไหม
ครับครับนะ
ได้ได้ได้
ครับ
เจอเลยแบบนี้จะตบฉันไหมไม่ตบใช่ไหม
อ๋อรู้ละ
ครับก็
คนแสดงในเรื่อง
ตั้งใจเรียนตั้งใจสอบให้ได้นะครับผมแล้วก็ จบมาก็เป็นคนที่ดีของสังคมนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาดูหลวงพี่แจ๊สถึงพฤษภาคมนี้ด้วยนะครับ
วันลืนได้ดูแน่